ที่ชายขอบของหมู่บ้านเล็กๆ มีบ้านหลังน้อยน่ารักหลังหนึ่ง ซึ่งมีสวนดอกไม้เล็กๆ ที่สวยที่สุดในละแวกนั้น สวนแห่งนี้เป็นของเด็กหญิงตัวน้อยชื่อน้ำค้าง เธอเป็นเด็กที่รักต้นไม้และดอกไม้เป็นชีวิตจิตใจ ทุกๆวัน น้ำค้างจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในสวนของเธอ ทั้งพรวนดิน รดน้ำ และพูดคุยกับเหล่าดอกไม้หลากสีสัน ทั้งกุหลาบแดงสด เดซี่ขาวบริสุทธิ์ และดาวเรืองสีเหลืองอร่าม ราวกับว่าพวกมันเป็นเพื่อนสนิทของเธอ บ่ายวันหนึ่งในฤดูร้อน คุณยายของน้ำค้างเดินทางมาเยี่ยมจากหมู่บ้านที่อยู่ไกลออกไป ก่อนกลับ คุณยายได้ยื่นห่อผ้าเล็กๆ ส่งให้น้ำค้าง ในห่อนั้นมีเมล็ดพันธุ์สีน้ำตาลเข้มรูปร่างแปลกประหลาดอยู่หนึ่งเมล็ด ผิวของมันไม่เรียบ แต่ก็ไม่ขรุขระ และมีขนาดใหญ่กว่าเมล็ดดอกไม้ทั่วไปที่น้ำค้างเคยเห็น ดูแลเขาให้ดีนะหลานรัก คุณยายพูดพร้อมกับลูบหัวน้ำค้างเบาๆ แล้ววันหนึ่ง เขาจะดูแลสวนของหลานเป็นการตอบแทน น้ำค้างรับเมล็ดพันธุ์นั้นมาด้วยความตื่นเต้นและสงสัย มันคือเมล็ดอะไรหรือคะคุณยาย จะมีดอกไม้สวยๆเหมือนกุหลาบไหมคะ คุณยายเพียงแค่ยิ้มอย่างอ่อนโยน มันเป็นเมล็ดพันธุ์ปริศนานะหลานเอ๋ย ความงามของเขาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ดอก แต่ความพิเศษของเขาจะปรากฏในวันที่สำคัญที่สุด
ถึงแม้จะยังไม่เข้าใจความหมายทั้งหมด แต่คำพูดของคุณยายก็ทำให้น้ำค้างตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก วันรุ่งขึ้น เธอเลือกมุมที่ดีที่สุดในสวนที่มีแสงแดดรำไรและดินร่วนซุย เธอค่อยๆบรรจงฝังเมล็ดพันธุ์ปริศนานั้นลงไปในดิน แล้วรดน้ำอย่างเบามือ เติบโตแข็งแรงนะ เจ้าเมล็ดพันธุ์ปริศนา เธอกระซิบ น้ำค้างดูแลเมล็ดพันธุ์นั้นอย่างดีที่สุดทุกวัน เธอเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อว่าเมื่อไหร่มันจะงอกออกมา และเมื่อมันโตขึ้นมันจะมีดอกไม้สีอะไรกันนะ ไม่นานนับ ต้นอ่อนสีเขียวสดก็แทงยอดทะลุดินขึ้นมา มันดูแข็งแรงและเติบโตอย่างรวดเร็ว ทำให้น้ำค้างดีใจมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไป ต้นไม้ปริศนาก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ แต่มันกลับไม่มีวี่แววของตาดอกหรือผลเลยแม้แต่น้อย สิ่งที่มันมีคือใบ แล้วก็ใบ มีแต่ใบไม้สีเขียวเข้มขนาดใหญ่และหนาผิดปกติ ใบของมันดูแข็งแรงและเป็นมันวาว แต่กลับไม่มีความสวยงามอ่อนช้อยเหมือนใบไม้ของต้นไม้อื่นเลย เพื่อนๆที่แวะมาเล่นที่บ้าน มักจะชี้ไปที่ต้นไม้ต้นนั้นแล้วถามว่า น้ำค้าง นั่นต้นอะไรน่ะ ทำไมไม่มีดอกเลยล่ะ น้ำค้างได้แต่ยิ้มแห้งๆแล้วตอบว่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ คุณยายให้มา ลึกๆในใจ น้ำค้างรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย เธอเฝ้าหวังจะได้เห็นดอกไม้สวยๆ หรือผลไม้แปลกๆ แต่ต้นไม้ต้นนี้กลับดูธรรมดาสามัญและน่าเบื่อที่สุดในสวนของเธอ ถึงกระนั้น น้ำค้างก็ยังนึกถึงคำพูดของคุณยาย และยังคงดูแลรดน้ำให้มันทุกวันไม่เคยขาด ด้วยความรักและความผูกพันที่ก่อตัวขึ้นเงียบๆ
แล้ววันหนึ่ง วันที่สำคัญที่สุดที่คุณยายเคยพูดไว้ ก็มาถึง บ่ายวันนั้น ท้องฟ้าที่เคยสดใส ก็ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นสีเทาเข้ม เมฆก้อนใหญ่ทะมึน เคลื่อนตัวเข้ามาอย่างรวดเร็ว ตามมาด้วยลมพายุที่พัดกรูเกลียวจนน่ากลัว กิ่งไม้ลู่เอนไปมาอย่างรุนแรง น้ำค้างรีบวิ่งเก็บของเข้าบ้าน เธอมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยความเป็นห่วง หัวใจแทบสลาย โอ้ ไม่นะ ดอกไม้ของฉัน น้ำค้างอุทานเสียงสั่น เธอกลัวว่าลมพายุและเม็ดฝนที่เริ่มโปรยปลายลงมาอย่างหนัก จะทำให้กลีบกุหลาบอันบอบบางของเธอร่วงหล่น และพัดทำลายเหล่าดอกเดซี่กับดาวเรืองจนย่อยยับ
น้ำค้างมองดูสวนของเธอด้วยใจที่สั่นระรัว และในวินาทีนั้นเอง เธอก็ได้เห็นภาพอันน่าอัศจรรย์ ต้นไม้ปริศนาต้นนั้น ต้นไม้ที่เธอเคยคิดว่าน่าเบื่อ และไม่มีอะไรพิเศษ กำลังทำในสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิด ใบไม้ขนาดใหญ่และหนาทึบของมัน ค่อยๆโน้มตัวลงต่ำ แผ่กว้างออกราวกับเป็นร่มคันใหญ่หลายๆคัน แต่ละใบกางออกปกคลุมเหล่าดอกไม้ต้นเล็กๆ ที่อยู่รายรอบตัวมันเอาไว้พอดิบพอดี ลมพายุพัดกระหน่ำ สายฝนเทลงมาราวกับฟ้ารั่ว แต่ใบไม้ที่แข็งแรงของต้นไม้ปริศนา ก็ยังคงทำหน้าที่ของมันอย่างมั่นคง มันปกป้องเหล่าดอกไม้บอบบางจากแรงลมและสายฝนอย่างเต็มกำลัง ราวกับอัศวินผู้กล้าหาญที่กำลังปกป้องเหล่าเจ้าหญิงผู้อ่อนแอ น้ำค้างยืนตะลึงมองภาพนั้นผ่านหน้าต่างที่เปียกชุ่มไปด้วยสายฝน น้ำตาของเธอค่อยๆไหลออกมา แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจ แต่เป็นน้ำตาแห่งความซาบซึ้งและตื้นตันใจ ในที่สุดเธอก็เข้าใจความหมายในคำพูดของคุณยายแล้ว
เช้าวันรุ่งขึ้น พายุได้พัดผ่านไปแล้ว น้ำค้างรีบวิ่งออกมาดูสวนของเธอ สภาพรอบๆ ดูเสียหายจากพายุ กิ่งไม้เล็กๆ หักเกลื่อนกราด แต่เมื่อเธอมองไปยังบริเวณที่ต้นไม้ปริศนาเติบโตอยู่ เธอก็พบว่าเหล่าดอกกุหลาบ เดซี่ และดาวเรืองที่เคยอยู่ใต้ร่มใบของมัน ยังคงเบ่งบานอย่างสดใส ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยน้ำค้างเดินเข้าไปหาต้นไม้ปริศนาต้นนั้นอย่างช้าๆ เธอยื่นมือไปสัมผัสใบไม้หนาที่เปียกชุ่มไปด้วยหยดน้ำฝนที่ยังเกาะพราวอยู่ แล้วเธอก็ก้มลงโอบกอดลำต้นที่แข็งแรงของมันแน่น ขอบคุณนะ ขอบคุณจริงๆ เธอกระซิบเบาๆ เธอไม่ได้ไม่มีดอกไม้สวยๆ แต่ความงามของเธอคือความแข็งแกร่งและความดีที่ซ่อนอยู่ข้างในนี่เอง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา น้ำค้างก็ไม่เคยรู้สึกผิดหวังในต้นไม้ปริศนาของเธออีกเลย มันกลายเป็นต้นไม้ที่เธอรักและภาคภูมิใจที่สุดในสวน สำหรับเธอแล้ว มันคือต้นไม้ที่สวยงามที่สุด ไม่ใช่เพราะรูปลักษณ์ภายนอก แต่เพราะหัวใจที่ปกป้องและดูแลผู้อื่นนั่นเอง